เทพไม่รวมกลุ่ม เทพไม่ใช้อุบาย เทพไม่พึ่งพาใคร เทพควรจะเป็นแบบนั้น โอเคผมวันนี้เราก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า All Star Tower Defense นะฮะ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่าโพไซดอนนะครับผม เป็นไง เป็นไง แค่ได้ฟังเสียงผิวปากแค่เนี้ยก็ทำให้ ผู้ชมที่อยู่ ในสนามเนี่ยก็แบบ สั่นคลอนสั่นคลอนเขาเรียกว่าสั่นคลอน ซึ่งวันนี้เราก็จะเอาไอ้โพไซดอนเนี่ยไอ้เทพไม่พึ่งพาใครเทพไม่อยู่เป็นกลุ่มเนี่ย มาเล่นในตัวคนเดียวครับผม ซึ่งบอกไว้เลยว่าไอ้ท่าเมื่อกี้ครับผม ซึ่งผมชอบมากเลยนะ ซึ่งในเกมเขาก็ทำออกมาดีอยู่นะครับผม ในเกม All Star ของเราเนี่ยนะ คลิปนี้ก็สปอนเซอร์รายใหญ่ก็คือสปีดวากอนของเราอีกเช่นเคยครับผมซึ่งผมก็พูดเล่นไปอย่างนั้นแหละ ซึ่งสปีดวากอนของเราก็ ต้องเอามาครับผมเพราะว่าโพไซดอนเนี่ย ไอ ขั้นสุดท้ายที่เราจะต้องอัพนี่มันใช้ตั้ง 900,000 เลยนะฮะ ซึ่ง เราก็เอา ไอสปีดวากอนมาครับผมคุณปู่สปีดวากอนของเรามานะฮะ เพื่อฟาร์มตังครับผม โอเคครับผมโอ้ ผ่านไปได้หรือไม่ ผมรู้สึกว่ามันผ่านไม่ได้ผมเลยวางอีกหนึ่งตัวเลยนะฮะ <coughs> นะครับผม เพราะว่า เดี๋ยวคลิปมันจะไม่สนุกนะครับผมนะ ก็ เข้าใจผมนะ ดีครับผม ใช้ ตังเอาเป็นว่า1 ล้านไปเลยแล้วกันนะผม ตั้ง 900,000 นะผม นะเป็นไง อีกตัวที่สองก็กันในพวกที่วิ่งไปวิ่งมานะ ก็ ดูแบบ speed up ไปเลยนะผม นะท่านผู้ชมชอบใครใน แร็กนาร็อก นะผม ในอนิเมะ แร็กนาร็อก ครับ ถ้าชอบใครก็อย่าลืมเม้นบอกกันด้วยนะผม ซึ่งส่วนตัวผมทางฝั่งเทพนี่ก็ชอบแบบว่าทอผม นะก็ชอบทอแล้วก็โพไซดอนนี่แหละ ทางฝั่งของมนุษย์นี่ก็ชอบอาดัมนะผม คือแบบว่า น่าจะมีเนาะใน map All Star น่าจะมีเนาะแต่ว่าเขายังไม่ทำมาหรือว่าผม ยังไม่รู้นะผมเพราะว่าผมก็เพิ่งจะกลับมาเล่น All Star อ่ะนะผมได้ skill สุดท้ายแล้ว โอ้โห ท่านผู้ชม ขั้นสุดท้ายของ ไอ้เทพไม่รวมกลุ่มนี่มันโหดมากเลย เฮ้ยคือแบบ skill มันสวยมากเลยเนาะ นะผม นี่นะ สำหรับท่าของมันนะผม เป็นไง โอ้โหแทงรัวๆสมกับเป็นเทพจริงๆนะผม โหสุดยอดมากอะ โอ้ซาคอนจิคือแบบว่ารับไม่ได้เลยนะผม คือแบบ อะไรจะ อวยขนาดนั้น <laughs> นะผมแต่สุดท้ายมันก็ตุยเหมือนเดิมนะผมไอเทพโพไซดอนของเรา นะ คือแบบว่าไอวง AOE ของโพไซดอนในออสตานี่คือแบบว่าวง AOE ใหญ่มากเลยเนาะ คือแบบใหญ่มากอะ่ะผมไม่เคยเห็น วงของใครใหญ่ ไปกว่านี้เลยนะผมซึ่งถ้าท่านผู้ชมแบบว่าเคยเห็นของวงของใครแบบใหญ่กว่านี้บอกผมได้นะ ซึ่งผมเอาไอ้ยูทัสคิดแล้วก็แฟรงกี้เลยนะผมไปแลกเพื่อที่จะเอาไอ้โพไซดอนนะผมท่านผู้ชมคือแบบว่ามันคุ้มหรือเปล่าฮะคือแบบว่าหรือว่ามันเอ้ย ทั้งเอสแบบว่าเอสแบบ ตั้งแต่แรกๆเลยนะผมนะไปแลกเพื่อที่จะเอาไอ้โพไซดอนนี่นะผม เฮ้ยคือแบบว่าผมคิดว่าแบบไอ้ตัวพวกนั้นแบบว่ามันไม่มาตู้สุ่มสักทีเลยอ่ะคือผมคิดถูกหรือคิดผิดนะซึ่งผมก็ขายอีกตัวออกแล้วนะเพราะว่า มันอัพตันแล้วอ่ะคือแบบว่ามันเป็นเทพแล้วนะครับผมก็ให้มันเล่นคนเดียวไปนะซึ่งจะรอดถึง wave ที่50ไหมก็ไม่รู้ว่าผมไอเทพโพไซดอนของเราเนี่ย นะ ซึ่งเป็น main ใครบ้างก็อย่าลืมเม้นบอกด้วยนะฮะ เพราะว่ามันก็หล่อเนาะ มันก็หล่อมากเลยหล่อเหมือนผมเลยอ่ะโพไซดอนนะผมคือแบบว่าที่ชอบก็เพราะว่าหล่อเหมือนตัวเองนี่แหละนะผมที่ชอบโพไซดอนนะ เลยเป็น main หลักเลยในแร็กนาร็อกเนี่ยเกือบจะเป็น main หลักเลยแหละเพราะว่ามันหล่อแล้วก็ไอ <laughs> คือผมทำไมมันอวยตัวเองแบบนี้วะแล้วผม ก็ ท่านผู้ชมเป็น main ใครบ้างก็อย่าลืมบอกผมด้วยนะฮะซึ่งผมพูด2รอบแล้ว ใครอยากให้ผมทำคลิปแนวนี้อีกก็อย่า ลืมกระทืบ ไลค์แล้วก็กระทืบ subscribe ให้ผมด้วยครับผมกระทืบการติดตามนั่นแหละ โอ้โหดูนะฮะ คือแบบว่า เหมือนในเรื่องเป๊ะเลยอะท่านี้ ถ้าเขาแบบว่าใส่แบบวงล้ออาณาเขตของมันแบบเหมือนในเรื่องอะนะคือแบบจะเท่มากอะคือแบบจะเหมือนในเรื่องเป๊ะเลย ผมไม่รู้นะผมว่ามันจะมีเกียรติดาวหรือไม่สำหรับโพไซดอนนะแต่ว่าต้องดูเนื้อเรื่องของแร็กนาร็อกก่อนอะนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้โพไซดอนเนี่ยมันจะตุยไปเลยหรือไม่ แต่ว่าถ้าตุยอะ คือแบบว่าสมดุลของโลกมันก็จะเสียไปนะเนี่ย นะผมก็แบบว่าไอ้ พวกทะเลแบบนี้คือแบบว่ามันจะแบบไม่เหมือนเดิมอะหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมสำหรับโพไซดอนใน เรื่องแร็กนาร็อกนะถ้าแบบว่า เสียแบบโพไซดอนไปเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างครับผมหรือว่าไอ้โพไซดอนเนี่ยมันจะตุยไปเลยหรือว่ามันจะกลับมาใหม่อยู่ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าแปลว่าตุยไปเลย ทะเลก็น่าจะเสียสมดุลนะผม เพราะว่าโพไซดอนเป็นเทพแห่งทะเลครับผม speed up ไปเลยแล้วกันนะผมท่านผู้ชม คือแบบว่าตัวใน Ragnarok กับผมเห็นอยู่2ตัวตอนนี้นั่นก็คือไอทอแล้วก็ไอนี่แหละ แล้วก็ไอโพไซดอนนี่แหละ โอ้แล้วก็ไอนี่ แล้วก็ไอปูอะไรไอไม่ใช่ไอปูไอพ่อของทอหรือเปล่า ไอคนที่แบบว่าไอสู้กับอาดัมอะนะฮะ ซึ่งผมก็ใช้เพชรสุ่มไปตั้ง 2-3 หมื่นแล้วผมก็ยังไม่ได้มันสักทีเลย ไอตัวแก่ๆน่ะ ที่แบบว่ามันแบบว่าสามารถที่จะเปลี่ยนมวลกล้ามเนื้อของตัวเองให้ใหญ่ขึ้นได้อะนะผม มาดูกันว่า โพไซดอนของเราจะได้กี่ wave นะฮะ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว50 wave นะผม เรียกไว้เลยว่า แค่ตัวคนเดียวเนาะเก่งมากเลยนะ คือแบบว่าทั้งมอนทั้งวิ่งทั้งอะไรอะคือแบบว่ามอนระเบิดนี่เป็นอะไรที่น่ารำคาญมากเลยนะ เพราะว่ามันระเบิดแล้วมันสามารถแยกร่างได้อีกนะผม ผมเลยวางไอ้โพไซดอนนี่ มาอยู่ตำแหน่งนี้นะ เพราะว่ามันจะได้แบบว่าอยู่กึ่งกลางสำหรับการวิ่งแล้วก็การระเบิดของมอนพอดีเลยนะผม ถ้าแบบว่าวางที่เดิมอ่ะ คือแบบว่ามอนแบบวิ่งเร็วคือแบบ โพไซดอนมันจะตามไม่ทันไงผมกลัวประมาณนี้นะ ว่ามัน6วิโจมตี1ครั้งครับผม แล้วก็ damage แค่ 900,000 สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะผม ก็โอ้โหตัวละครในไททันมาแล้วนะ มารัวๆเลย เอาเลือดมอนตอนนี้ก็ เฮ้ย 170,000แล้วนะผม 170,000จะ 180,000แล้วอ่ะ คือแป๊บเดียวเลยอ่ะ คือแบบว่า wave ที่ 70-80ก็น่าจะล้านแล้วล่ะมั้ง เลือดไอ ของ มอนนะฮะ ไม่รู้ว่า ไอเทพไม่รวมกลุ่มของเราเนี่ย ไอเทพไม่ใช้อุบาย เทพไม่พึ่งพาใครเนี่ย มันจะแบบว่ารอดไปได้สักกี่ wave ก็ผม พูดเหมือนเครื่องมันเลย <laughs> ซึ่งนั่นแหละนะผม ก็มันเหยียดมนุษย์มากสักขนาดนั้น ว้าว เรียบร้อยครับผม ไอเทพไม่พึ่งพาใครก็ โดนไปแล้วฮะ ซึ่งรอดไปได้58 wave หรือเปล่า หรือว่ากี่ wave เนี่ย เราต้องดูก่อนนะผม ตอนที่มอน ไอ เดินไปชนบ้านก่อนนะฮะ จะได้สักกี่ wave นะ ตอนนี้58 wave ครับผม 60หรือเปล่าเนี่ย ตัวไอ้มอนไอ้ตัวนี้มันจะวิ่งถึงบ้านเนี่ยนะ59 wave แล้วนะผม อุ้ยแต่ว่ามันก็รอดไปได้แค่ไม่กี่ตัวเนาะดูดินอกจากนั้นมันก็ ฆ่าได้หมดอะ คือแบบว่าเล่นงานได้หมดอะ เก่งมากเลยนะสำหรับผมแล้ว สำหรับผมแล้วคือไอ้เทพตัวนี้ทั้งในเกมทั้งใน map ทั้งใน อะไรก็เก่งมากเลยนะ โอเคผมเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับผมจุ๊บๆซึ่ง ถ้าแบบว่าให้เต็ม10แล้วเหรอสำหรับตัวนี้ผมให้ประมาณสัก4แล้วกันนะผมเพราะว่ามันก็เก่งนะ ถ้าแบบว่า วางมันเยอะๆหน่อย แล้วก็มันโจมตีช้าหน่อยครับผม มันผิดตรงนี้เลยมันข้อเสียมันก็มีไม่กี่อย่างครับผม damage ก็ไม่เท่าไหร่นะฮะ ซึ่งถ้าใส่ตัว buff มามันก็โหดอยู่นะ ถ้าตัว buff ตอนนี้ผมก็แนะนำให้เป็นบุ๊กนะผม ซึ่งบุ๊กนี่ผมก็ไม่มีหรอกแต่เพื่อนผมมีอยู่นะผม ก็เวลาลงอินลงอะไรอ่ะ บุ๊กคือสำคัญมากเลยนะผม เพราะว่ามัน buff ให้ตัวละคร อื่นดีมากเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับคลิปนี้ก็ จากไปด้วยไอ เทพไม่รวมกลุ่ม เทพไม่พึ่งพาใคร เทพไม่ใช่อุบาย เทพควรจะเป็นแบบนั้น ซึ่งผมก็จำคำพูดมันได้ไม่หมดหรอกสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายผมจุ๊บๆ